รถดีไม่จำเป็น ต้องแพงเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจ คนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริง รถสวยขับดี คุ้มค่าทุกสิ่ง ใครใช้ไปก็ยิ้ม ไม่มีทิ้งให้ช้ำใจ Oh, leave the door, leave the door. Oh, oh, leave the door, leave the door. Smart car, Smart car. รถดีไม่จำเป็น ต้องแพงเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจ คนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริง
สวัสดีทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจ Smart Car รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริง แล้ววันนี้ผมมีรถอะไรมานำเสนออีกแล้วครับ ตรงหน้าท่านผู้ชมครับ กับโลโก้ใบพัดขาวน้ำเงินนะครับผมจะเป็นยี่ห้อไหนไปไม่ได้ BMW แต่เป็นรุ่นไหนครับ หลาย ๆ ท่านเห็นข้างหน้าก็น่าจะรู้จักกันดีกับซีรีส์เจ็ด อี หกสิบหก นะครับผม แต่ความพิเศษของคันนี้ก็คือไม่ใช่ เจ็ดสามศูนย์ ที่มีในท้องตลาด มันคือ เจ็ดสามห้า เครื่องยนต์ใหญ่ ๆ กำลังดี สามพันหกร้อย ซีซี เอ็น หกสิบสอง ให้กำลังแรงม้าถึง สองร้อยหกสิบแปด แรงม้านะครับผม เหยียบเป็นมา เหยียบเป็นมา ต้องบอกบอกว่า บี เอ็ม เนี่ย เสน่ห์ของเขาคือเครื่องยนต์นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นเสียงของเครื่องยนต์ ความแรงของเครื่องยนต์ อัตราเร่ง ต่างๆเนี่ย ผมยอมรับว่าเขาทำได้ดีกว่าหลาย ๆ ยี่ห้อนะครับผมในไซส์รถเครื่องยนต์ใหญ่ ๆ เดียวกัน ก็เป็นเครื่อง วี แปด นะครับผมก็กินน้ำมันก็พอสมควรนะครับผมก็สำหรับใครที่หารถประหยัดน้ำมันกดผ่านคลิปนี้ไปได้เลยนะครับผมเพราะไม่ประหยัดแน่แต่ก็ไม่ได้กินโอเวอร์เหมือนแบบเครื่องยนต์ ห้าพันห้าร้อย ห้าพันห้าร้อย ห้าพัน อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็อยู่ในกลางๆสำหรับคนที่ชอบความแรงกำลังดีกับรถไซส์ใหญ่ๆนะครับผมจะพาไปเดินชมด้านในก่อนอื่นขอให้ชมด้านนอกก่อนว่าสีเขาเต็มระบบมากับสีน้ำตาลออกเป็นสีตำรวจสีกากีนะเหมาะเหลือเกินกับตำรวจวัยเกษียณที่อยากจะได้รถดีๆไว้ใช้นะครับผมเพราะใหม่ๆคันนี้นะครับผมดูสิครับตาตั๊กแตนและใสกิ้งเลยเลนไฟหน้านะครับผมใหม่ๆคันนี้นะครับผมต้องขอบอกว่า เจ็ดสามศูนย์เนี่ยซีรีส์เจ็ดเนี่ยนะฮะ อี หกสิบหก เนี่ยคู่เปรียบคู่แข่งของเขาก็คือ S-Class นั่นเองซึ่งเป็นรถยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นที่ผมรีวิวประจำช่องแต่ซีรีส์เจ็ด อี หกสิบหก ตัวนี้นะโฉมนี้เนี่ยขออนุญาตสตาร์ทรถนะครับผมผมก็ขายมาแล้ว สองสาม คันถ้าเกิดจำไม่ผิดนะก็จะเป็น เจ็ดสามศูนย์ เจ็ดสามห้า นะครับผมคันนี้เนี่ยความพิเศษของเขาก็คือเป็นตัว top Full Option เลยก็คือเอ่อ เพดานซันรูฟ มีแอร์เดี๋ยวเราพาไปนั่งตอนหลังนะฮะมีตู้เย็นนะครับผมกับเครื่องยนต์ใหญ่ๆนะครับผมก็ต้องขอบอกว่าภายในก็ยังสมบูรณ์ เกินอายุของเขาเป็นปี สองพันห้า นะฮะคันนี้รถ ยี่สิบ ปีพอดีเลยครับราคาร่วงหล่นลงมาจาก คือเขาจะไล่อย่างนี้ครับเจ็ดสามศูนย์เนี่ยออกห้างก็เลขเจ็ดก็ประมาณเจ็ดล้านนะครับผมถ้าเกิดเป็นเจ็ดสามห้านี่ก็จะแพงขึ้นมาเจ็ดสี่ศูนย์ เจ็ดห้าศูนย์ก็จะแพงโดดเป็นสิบกว่าล้านเลยคันนี้ต้องมีเก้าล้านบวกๆในยุคนั้นด้วยความออปชันที่เขาให้มาเต็มไม่ว่าจะเป็นซันรูฟแอร์เพดานเหมือนนั่งอยู่บนเครื่องบินนะครับผมหรือตู้เย็นนะครับผมรวมถึงยังมี cool box ที่อยู่ด้านหน้าก็สามารถรักษาความเย็นกับน้ำดื่มที่เราแช่ไว้ในการเดินทางนะครับผมสไตล์ของ บี เอ็ม เนี่ย คือความแตกต่างของ บี เอ็ม กับ ดับเบิลยู สองสองหนึ่ง เนี่ยที่ผมรู้สึกได้ก็คือ อ่าเขาจะทำที่นั่งคนขับเนี่ยเป็นเหมือนเป็นคอกส่วนตัวเป็น cockpit นะฮะส่วนเบนซ์เนี่ยก็จะมันเหมือนจะแบบตรงนี้จะจะต่างกันนิดนึงนะฮะก็จะเป็นหลักๆก็คือแอร์ก็จะแยกซ้ายขวาเหมือนกับ รถยุโรปทั่วไปใน Luxury Car ในเกรด S Class อย่างเงี้ยนะครับผมก็จะแยกซ้ายขวาปรับอุณหภูมิได้คนขับคนนั่งข้างนะฮะแล้วก็รวมถึงตอนหลังก็จะมีแอร์ที่เสา B เสา A รวมถึงแอร์กลางตรงนี้ด้วยนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งคันนะฮะที่ใครอยากได้รถหรู ดูดี สมรรถนะดีปลอดภัยเครื่องแรงๆให้อัตราเร่งดีๆเนี่ย ซีรีส์เจ็ดแนะนำนะฮะสำหรับใครที่ชอบ บี เอ็ม เป็นทุนอยู่แล้วเนี่ยคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ทางเพจ Smart Car นะฮะเก้าล้านกว่าๆเนี่ยยี่สิบปีผ่านมาตอนนี้เหลือเรียกว่าราคาแยกอะไรขายยังได้เยอะกว่าผมนะ สองแสน กลางๆครับผมถูกตกใจอีกแล้วนะกับระบบ ทุกอย่างยังใช้ได้หมดนะไม่ว่าจะเป็นแอร์ตู้เย็น นะครับผม ก็ยังใช้ได้ครบนะฮะ เดี๋ยวพาไปนั่งตอนหลังคุยกันดีกว่านะครับผมก็ภายในยังกิ้งๆใหม่ๆนะหนังหนึ่งยังดูดีนะครับผม ไม่มีรอกถลอกนะครับผมหนังเขายังทำรักษาได้ดีมากนี่คือวัสดุเกรดพรีเมียมที่ บี เอ็ม หรือ Mercedes-Benz หรือหลายๆยี่ห้อที่ว่าขายรถ Luxury Car เนี่ยต้องใช้เกรดพรีเมียมในการทำเท่านั้นและสิ่งที่จะต้องตอบสนอง สำหรับคนที่ชอบรถใหญ่ก็คือความโอ่โถงกว้างขวางในการนั่งนะครับผมก็คือตอนหลังเนี่ย ผู้โดยสารเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารเนี่ยฮะมันจะกว้างประมาณ สามสี่ กำปั้นเลยเรียกได้ว่าเด็กวิ่งเล่นได้เอาลูกหลานลูกหมูลูกหมาเนี่ยมาเดินเล่นได้ในรถนะฮะก็ปรับเบาะได้ที่สำคัญนะฮะเบาะตอนหลังเนี่ยจะต้องปรับได้นะครับผมก็ก็ยังใช้ได้งานใช้งานได้ดูสิครับ ปึ๊บเนี่ยปรับเอนปรับขึ้นนะ นี่ ม่านหลังไฟฟ้าตู้เย็นก็อยู่ตรงนี้นะครับผมก็เรียกว่าระหว่างเดินทางก็ใครที่ชอบมีความสุนทรีในการดื่มแช่วงแช่ไวน์แช่เบียร์จิบเย็นๆนะ สาวๆขึ้นรถน้องดื่มอะไรดีสปายไวน์คุณเลือกสักขวดไหมอะไรอย่างนี้มันได้หมดนะฮะก็ถือเป็นรถที่ให้ความหรูหรา luxury จริงๆนี่ครับมีแอร์เพดานนะเหมือนอยู่นั่งอยู่บนเครื่องบิน business class ประมาณนั้นเลยนะมีกระจกตรงนี้นะครับผม ส่องหมุนได้ปรับซ้ายขวาเอียงหาคน แต่ละคนได้นะครับระบบไฟยังใช้ได้หมดนะครับผมก็ เป็นอีกหนึ่งคันที่ใครที่หารถหรูราคาประหยัดเนี่ยซีรีส์เจ็ดตอบโจทย์แน่นอนนะฮะซึ่งตัวผมเองก็ยังมีสะสมไว้หนึ่งคันนะฮะก็เป็น เจ็ดสามห้า แอล ไอ เหมือนกันด้วยความที่ เพิ่มมาอีก หกพันหกร้อย ซีซีเนี่ย มันให้อัตราเร่งที่ดีโอ้โหเหยียบเป็นมาเหยียบเป็นมาสู้กับรถเล็กๆรถ แรงๆนี่สบายๆนะแรงม้าเยอรมันสองร้อยหกสิบแปดแรงม้านี่ อย่าให้พูดเลยครับ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดเรารับกับน้ำมันที่จะต้องเผาผลาญไปบริโภคไปกับรถเนี่ยก็ถือว่ารองรับได้ไม่ได้กินโอเวอร์เป็นแบบอูดนะฮะไม่ได้ซดเป็นแบบว่า สามสี่ กิโลลิตรไม่ใช่งั้นก็ยังอยู่ประมาณ แปดเก้าสิบ ประมาณนั้นนะฮะถ้าเกิดต่างจังหวัดก็มีสิบ สิบ สิบสองได้นะฮะถือว่ารับได้สำหรับรถเครื่องยนต์ใหญ่ๆ body หนักๆนะฮะให้ความแรงตามอัตราให้ความแรงตามอัตราเร่งของเท้าเราถือว่าตอบโจทย์ได้ดีนี่เป็นอีกหนึ่งคันที่เพจ Smart Car ภูมิใจนำเสนอนะครับผมสิบออกห้างตอนนั้นเก้าล้านกว่าตอนนี้ราคาถูกตกลงมาเปรียบเสมือนขายแยกอะไรขายเศษเหล็กขายนี่อาจจะได้เยอะกว่านะครับผมเหลือ สองแสน กลางๆก็ลองตัดสินใจกันดูสีสันเต็มระบบนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูตอนท้ายสักนิดก็ได้นะฮะว่า นะฮะมีแอร์ให้ด้วยนะครับผมความเดิมของเขาไม่ต้องพูดถึงนะ Smart Car ไม่เอารถชนรถเน่ามาขายแน่นอนให้เสียชื่อกับเงิน สองแสน กว่านะครับผมนี่คือมาตรฐานที่ทางเพจ Smart Car รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปคนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริงต้องขาย ให้ถูกจริงและทำให้ทุกท่านถูกใจคันนี้สีออก กากีสีตำรวจนะครับผมเชื่อว่าคุณอาวัยเกษียณที่เป็นตำรวจหรือทหารเนี่ย ขับไปเนี่ยออกไปเจอเพื่อนๆในยุคเกษียณสัมมนานัดตีกอล์ฟนัดเที่ยวกันเนี่ย ไม่เป็นสองรองใครและเสน่ห์ของซีรีส์เจ็ด อี หกหก ที่เขาเรียกว่าเป็นรุ่น Apex Apex เนี่ยผมมองว่ามันเป็นโฉมที่เขาดีไซน์ออกมาได้ลงตัวช่วงไฟท้ายนะต้องเป็น body นี้โฉมนี้รูปปีนี้ด้วยนะฮะมันจะดูให้พอดูปั๊บรู้เลยเป็นซีรีส์เจ็ดนะฮะโฉมปัจจุบัน ที่ขยับขึ้นมาเป็น เอฟ ศูนย์ สอง หรือเป็นตัวใหม่ๆเนี่ยมองแล้วไม่รู้ว่าซีรีส์ห้าหรือซีรีส์เจ็ดแต่ตัวเนี้ยรู้ทันทีว่าคือซีรีส์เจ็ดนะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่อยากให้ทุกท่านนะฮะหารถดีๆ รถสวยๆในราคาถูกกว่ายาริสสวิฟแจ๊สแน่นอนนะฮะสองแสนกว่าๆเนี่ยซื้อรถอะไรได้ครับ วีออส ได้หรือเปล่านะฮะผมก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ใครที่หารถ ใหญ่ๆนั่งสบายๆขับทางไกลไว้พบปะเพื่อนฝูงกินกาแฟนัดเที่ยวนัดเจอกัน meeting กันเนี่ยนี่เป็นอีกหนึ่งคันที่คุณจะไม่น้อยหน้าใครด้วย option ที่เขาให้มาไม่ว่าจะเป็นซันรูฟนะครับผมกดให้ดูนะครับผมกดหนึ่งทีนะครับผมเปิดแล้วครับรับอากาศขับเที่ยวต่างจังหวัดนะครับผมนะกดอีกหนึ่งทีปิดนะครับผม นี่ครับ ภายในก็ ยังใหม่เกินปีเขานะครับผมอาจจะมีริ้วรอยรอยถลอกตามอายุกาลเวลาก็ให้ความคลาสสิกแต่ว่าจะเอาไปทำเก็บได้อันนี้พ่นได้นะครับผม ก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับผมกับคันคันนี้ครับรถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปคนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริงคันนี้ถูกจริงๆถูกตกใจแยกอะไรยังได้ราคาเยอะกว่านี้นะครับดูความเดิมของเขาสิครับน็อตเน็ตมันเหล็กกล้าเยอรมันนะ <coughs> ขอโทษครับ ถ้าเกิดเราได้รถที่ดีมาตรฐานดีเนี่ย คือซอสมันมาดีแล้วเนี่ยเอาไปเก็บเพิ่มนิดหน่อยผมว่าโอเคเลยกับราคานี้นะไม่ได้ถูกไม่ได้แพงเกินไป นะครับผมก็ลองเช็คเทียบในตลาดกันดูได้นะฮะว่า ซีรีส์เจ็ดแต่ต้องย้ำนะฮะว่ามันคือเจ็ดสามห้านะฮะนี่ครับ เดิมๆใหม่ๆเลยครับผมนะต้องขอบอกว่ามันใหญ่จริงๆนะอาจจะแต่อาจจะเล็กลงมาหน่อยเพราะว่ามีตู้เย็นนะครับผมไม่มีตู้เย็นก็อาจจะกว้างกว่านี้หน่อยแต่ว่าใส่ถุงก๊อฟใส่กระเป๋าเดินทางเนี่ย สามสี่ ใบได้สบายๆนะครับผมก็ สนใจก็ลองพิจารณากันดูนะครับมาลองขับขี่ดูได้นะอุปกรณ์ทุกอย่างยังอยู่ครบนะครับผมก็ เรียกได้ว่า แหม ได้รถเดิมๆดูสิครับ ใสๆเหมือนออกจากโรงงานเลยฮะคือไม่มีการโดนชนท้ายชนหน้ามาอย่างแน่นอนนะครับผมก็ ลองตัดสินใจกันดูว่าแล้วนี่ฮะที่สำคัญฮะเจ็ดสามศูนย์ฝาท้ายไม่ไฟฟ้าเจ็ดสามห้าต้องไฟฟ้านะครับกดตึกเดียวนะฮะลงแล้วครับว้าบนะครับผม นี่ครับผม หัวทะเบียนหล่นครับ นะครับก็เดี๋ยวพาไปชมห้องเครื่องกันดีกว่าว่ามันสวยใสแค่ไหนไปกันดีกว่าครับไปชมครับครับผมได้เวลามารับชมขุมพลังห้องเครื่องกับซีรีส์เจ็ด อี หกหกเจ็ดสามห้า แอล ไอ ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นเครื่องยนต์ วี แปด นะครับผม สามพันหกร้อย ซีซี สองร้อยหกสิบแปด แรงม้า เยอรมันนะครับวงเล็บ สองร้อยหกสิบแปด แรงม้าเยอรมันไม่ใช่แรงม้าญี่ปุ่นหรือจีนนะเพราะฉะนั้นเหยียบเป็นมาหลังติดเบาะศูนย์ถึงร้อยผมว่าไม่เกินหกวิแน่นอนนะฮะคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ให้ความแรงความหรูในราคาคุณหนู นักศึกษาก็ซื้อได้พูดง่ายๆนะครับผมก็ฝากไว้อีกหนึ่งคันกับห้องเครื่องสวยๆใสๆดูครับสติ๊กเกอร์ก็ยังอยู่ครบนะครับผมสีแต้มก็ยังมีให้เห็นอยู่นะครับเพราะฉะนั้นการันตีความเดิมของ body นะฮะไม่มีเฉี่ยวชนจมน้ำพลิกคว่ำมาแน่นอนนะครับผมสวยเดิมทุกอย่างนะครับผมก็สนใจก็ทักกันเข้ามากับคันคันนี้ผมเชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่จะมาเร็วและไปเร็วด้วยราคาสภาพของเขาคุ้มค่าจริงๆแล้วเจอกันนะครับไปลอง test ได้กันดีกว่าครับครับได้เวลามาทำการทดลองนั่งทดลองขับนะครับผมระดับซีรีส์เจ็ดเนี่ย Luxury Car เนี่ยเหมาะกับการนั่งอย่างยิ่งขับเองก็ได้นะฮะก็ใครที่ชอบอความแรงของเครื่องยนต์ของ บี เอ็ม เนี่ยต้องบอกว่าเครื่องเขาแรงจริงๆนะฮะก็มาลองขับขี่ดูได้ถ้าเกิดนั่งตอนหลังเนี่ยอย่างที่บอกสบายมากเลยนะครับผมนะไขว่ห้องไขว่ห้างเนี่ยแหมจะบอกว่ามาเตะตะกร้อในรถก็ใช่เรื่องอยู่แต่ว่ามันใหญ่กว่ารถทั่วไปจริงๆมันเปรียบเสมือนเครื่องบินเจ็ตทางเรียบเรือยอชต์ที่ติดล้อวิ่งได้พูดอย่างนั้นให้ความนุ่มนวลในการขับขี่ไม่แพ้รถยุโรปตระกูลไซส์ใหญ่ไม่ว่าจะเป็น S-Class หรือ Jaguar ที่เพิ่งปล่อยออกไปนะก็เป็น รถหรูราคาประหยัดถูกกว่ายาริส Swift Jazz นะตอนนี้จะรออะไรนะครับทักกันเข้ามากับเพจ Smart Car รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปคนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริงจนทำให้ทุกท่านถูกใจนะครับสนใจก็ทักกันเข้ามาครับสวัสดีครับ
ไปต้องบอกว่าถูกจริง รถสวยขับดี คุ้มค่าทุกสิ่ง ใครใช้ไปก็ยิ้ม ไม่มีทิ้งให้ช้ำใจ Oh, leave the door, leave the door. Oh, oh, leave the door, leave the door. Smart car, Smart car. รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจ คนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริง รถสวยขับดี คุ้มค่าทุกสิ่ง ใครใช้ไปก็ยิ้ม ไม่มีทิ้งให้ช้ำใจ Oh, leave the door, leave the door. Oh, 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 leave the door, leave the door. Smart car, leave the door. Smart car, leave the door.